สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อย Family Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปมูกันนะคะ 3 วัดกันเลยทีเดียวนะคะ วัดแรกของเรานะคือปราสาทนครหลวงนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอนครหลวงนะคะ ตำบลนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดแรกของวันนี้ที่ต้องสักการะนะคะ ก็คือศิลาพระจันทร์ลอยศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเราจะเดินขึ้นไปนะคะสักการะพระพิฆเนศกันนั่นคือจุดหมายของสายมูเลยทีเดียวที่มาที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยทีเดียวนะคะ เราก็จะขึ้นไปบริเวณชั้น2นะคะ ของปราสาทนะจ๊ะ ปราสาทนี้นะคะ เขากล่าวกันว่านะคะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมนะคะ ของไทยบวกขอมนะคะ ออกมาได้สวยงามวิจิตรการตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดินไปรอบๆนะคะ รอบปราสาทก็จะเป็นอิฐ ที่ก่อขึ้นมา จะเห็นว่าเป็นอิฐทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะเดินรอบๆ ตรงองค์พระตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ ที่เรียกที่ว่าใครมาที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้ต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ บอกเลยว่าสวยงามของจริงสวยงามมาก วันที่ไปเนี่ยมัน เหมือนว่ามีแบบ ฝนมันจะตกมันก็จะครึ้มๆแสงมันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เราจะขึ้นไปสักการะองค์พระพิฆเนศนะคะ ประทับบัลลังก์หัวกะโหลกนะคะ องค์นี้นะคะ อายุกว่า 300 ปีเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าสายมูทุกท่านนะคะ ที่ต้องมุ่งตรงมายังปราสาทนครหลวงนะคะ ต้องมาไหว้องค์พระพิฆเนศนะจ๊ะ เขาก็จะมีเครื่องสักการะนะคะ มีผลไม้มีนมนะคะ ให้หยอดตู้วัดอะค่ะ แล้วมาองค์ถวายองค์พระพิฆเนศนะคะ อันนี้จะเป็น ที่อยู่ด้านหลังพระพิฆเนศขึ้นไปนะคะ จะเป็นรอยพระพุทธบาทให้ขึ้นไปสักการะนะคะ แล้วก็มีองค์พระประธานอยู่ด้านในนะจ๊ะ ท่านไหนไปอยุธยาอย่าลืมไปแวะกันนะจ๊ะ เรามาต่อกันวัดที่2เลยนะคะ ไม่ห่างกันมากนะจ๊ะ อันนี้เป็นวัดครุฑารามนะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครศรีอยุธยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดเล็กๆนะจ๊ะ ที่เด่นเนี่ยคือจะมีองค์พ่อปู่พญาครุฑนะคะ ที่ท่านใดมาต้องมาขอพรกันนะคะ จะเด่นในเรื่องของการงานค้าขายนะคะ ลองมาขอกันดูนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นด้านในครับจะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะจ๊ะ ด้านในนะคะ จะมีหลวงพ่อเป็นพระประธานนะคะ หลวงพ่อ ครุฑนะคะ มาขอพรสักการะได้เช่นเดียวกัน วัดนี้เป็นวัดเล็กๆนะคะ พื้นที่ไม่มากเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็ตาม อันนี้จะเป็นประวัติย่อๆนะจ๊ะ ลองกดหยุดแล้วก็ลองอ่านกันดูนะจ๊ะ ค่ะ มาต่อกันที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดพระเมรุราชิการามนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ อันนี้ก็จะมาไหว้ด้านหน้าก่อนนะคะ ที่เห็นยืนเรียงรายอยู่นี่นะคะ คือเขาทำพิธีแก้กรรมกันอยู่นะคะ จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนะเขาจะมีให้ท่องนะคะ อันนี้จะเข้าไปด้านในนะคะ ด้านหน้าประตูนะคะ จะมียันโสรสมงคลติดอยู่นะคะ ด้านบนให้อธิษฐานก่อนเข้าไปนะคะ เข้ามาแล้วนะคะจะเจอพระประธานนะคะ ที่เรียกชื่อว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ บอกเลยว่าองค์จริงสวยงามมากนะคะ เวลาอธิษฐานให้ตั้งจิตให้ดีนะคะ แล้วมองไปที่พระเนตรนะคะ ด้านซ้ายมือขององค์พระนะคะ จะมียันบัวแก้วอยู่ในนั้นนะคะ บอกเลยว่า จะสำเร็จแน่นอนนะคะ และวัดนี้เป็นวัดเดียวนะคะ ที่อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกทำลายนะคะ ยังคงความงดงามไว้ได้อย่างดี และประตูทางด้านออกอีกทางด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นยันมหาจักรพรรดินะ ที่เชื่อว่าออกมาแล้วเราจะเหมือนได้เกิดใหม่มีชีวิตใหม่พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ถัดมาด้านข้างของโบสถ์นะคะ เดินไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะเจอโบสถ์หนึ่งนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระคันธรราชนะคะ อายุกว่า 1,500 ปีนะคะ ด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ให้จุดสักการะบูชานะคะ อันนี้เป็นประวัติของวิหารน้อยนะคะ ที่ประดิษฐานของพระคันธรราชนะคะ อายุกว่า 1,500 ปีเลยทีเดียวนะคะ ให้เข้าไปขอพรด้านในนะคะ โดยการใช้มือนะคะ แตะที่เท้าของท่านนะคะ แล้วอีกมือข้างหนึ่งแตะที่ฐานดอกบัวนะคะ แล้วขอส่วนมากที่เขามาขอนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการขอเรื่องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ บอกเลยว่าวัดนี้กว้างมากๆเลยทีเดียว อย่าลืมแวะไปขอพรกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่วัดตึกนะคะ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็มีเรื่องกล่าวขานกันว่านะคะ เป็นพระอารามของพระสันเพชรที่ 8 หรือพระเจ้าเสือนั่นเองนะคะ
ที่เรากำลังพาเดินเข้าไปนะคะ จะเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นหลวงพ่อสำเร็จนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะ และที่ชื่อว่าโบสถ์มหาอุดแห่งนี้นะคะ จะเป็นประตูทางเข้าออกเพียงด้านเดียวนะคะ ไม่มีหน้าต่างนะจ๊ะ เชื่อว่าในสมัยสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 หรือพระเจ้าเสือนะคะ ใช้ไว้ลงวิชาอาคมนะคะ ด้านในจะมีพระพุทธสำริดนะคะ เป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์นะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นพระบรมรูปของพระเจ้าเสือนะคะ สามารถมากราบไหว้ขอพรได้เช่นเดียวกันนะคะ
ไหว้พระที่โบสถ์
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะอยู่ด้านหน้าอีกประตูหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินไปกันด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นศาลของพันท้ายนรสิงห์กับศาลของแม่ศรีนวลนะคะ บอกเลยว่าต้องมาขอพรกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ จะมีหมอดูไพ่อยู่บอกเลยว่าแม่นเวอร์นะคะ แนะนำค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หิ่งห้อยแฟมิลี่นะคะ แล้วเราจะกลับมากันใหม่นะคะ แล้วพบกันจ้า